สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้า คลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมวันที่ 19 วันจันทร์เดือน 12เนาะจ้า2565 กับแนวทางแอดจอยพารวยตามเคยจ้า ผลของวันที่ 18 จะเด่นอยู่ที่ 791สำหรับฮานอยมื้อนี้เดียวแอดจอยขอไปเลี้ยวนิดหนึ่งเนาะจ้าเพราะว่าต้อง มีลาวพัฒนาด้วยเนาะจ้ะสำหรับมื้อนี้เนาะก็ขอไปเร็วนิดหนึ่งเนาะจ้ะสำหรับน้อยเฉพาะกิจบนออก 449 49จับคู่รุดไปเนาะจ้ะเด่น9รุด9ของเฮาเด้งเนาะจ้ะ2ตัวล่างเฉพาะกิจออก71 71เข้าไปที่17เด่น1รูด1เด้งเด่น7รูด7เด้งสำหรับน้อยพิเศษรุดไปเนาะจ้า68364สำหรับน้อยปกติจ้า50558น้อยปกติรูดไปเนาะ สำหรับน้อย VIP จะ387 87เข้าไปที่78ตัวเน้นเต็มๆสำหรับน้อยพิเศษเด้ง น้อย VIP เด้งบนจะ87ล่าง2ตัวล่าง VIP ออก10 10เข้าตรงๆตัวเน้นเต็มๆสำหรับ VIP นี่ถือว่าสุดปังเนาะจ้าบนล่างกันเลยทีเดียวจ้า สำหรับมื้อนี้ติดเบิ้ลแต่ว่าเบิ้ลบ่มาเนาะจ้า PPFC จ้าโอ้โห ก็ยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามแนวทางฮานอยกับแอดจอยในวันที่ 18เนาะจ้าเข่า2น้อยก็คือน้อยเฉพาะกิจเนาะจ้า7117แล้วก็น้อย VIP บนล่าง 83แล้วก็10เนาะจ้าเดี๋ยวมาต่อกันของวันที่19มื้อนี้กันเลยเนาะจ้า ดูไว้เป็นแนวทาง แนวทางมีเขามีรุดผิดพลาดหมอในแอดจอยต้อง ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบยังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้า เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามเนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเนาะจ้า มื้อนี้เด่นอยู่ที่6กับ8รูด6 8 2เด่น6รูด6มี6 8 6 5เนาะ6 5 6 9 6 1 6 7 เด่น8รูด8มี82 85 89 81 87เด่น2รูด2มี26 25 29 27จ้ะ สำหรับมื้อนี้แอดจอยติดเบิ่นอีกเนาะเมื่อวานนี้ติดเบิ่นนักเบิ่นบ่มาจักน้อยเนาะจ้ะมื้อนี้สงสัยเบิ่นสิโพแต่ว่ามื้อนี้แอดจอยก็ยังได้ติดเบิ่นคือเก่าเนาะจ้ะสำหรับสายเบิ่นถ้ามักเบิ่นชอบเบิ่นก็สามารถกันเบิ่นรูดเบิ่นได้เนาะจ้ะหรือว่า ก็จังได้กับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจ้ะมื้อนี้แอดจอยติดเบิ่นอยู่ที่66 55สูตร3ตัวเอาไว้ก่อนเนาะจ้ะเพราะว่าแอดจอยติดเบิ่นเนาะ88 99 77จ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้น กันก่อนเนาะจ้าตัวเด่นตัวเน้นเบิ้ลอยู่ที่66 55 88 27 29 26 81 89 85 68 61 67นี่คือแนวทางฮานอยของมื้อนี้วันที่19กับประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าบ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดเนาะผิดพลาดหมดแล้วเอ็นจอยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าจิ้มตัวใดก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามก็ว่าไปเนาะกดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะจ้าเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้พี่น้อง FC เนาะจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า